สำหรับวิดีโอนี้ครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของการรับรายได้เดือนละ100,000 บาทเป็นแบบรายได้ passive income เดือน100,000 บาทแบบที่คุณไม่ต้องชวนเพื่อนไม่ต้องชวนใครแม้แต่คนเดียวสำหรับคนที่อยากซื้อ ICO นะครับแล้วอยากขึ้น rank 4เนี่ยนะครับ rank 11คือ rank 4ได้นะครับคุณจะได้รายได้เป็น passive income เลยครับเดือน100,000 บาทประมาณ 3,000 US ดอลลาร์ก็ขึ้น rank 11ได้นะครับนู่นแหละครับวันละ 30,000 ดอลลาร์เป็นขั้นต่ำนะครับ 30,000 ดอลลาร์เนี่ยเกือบล้านนะครับต่อวัน rank 11นี่คือต่อวันนะส่วน rank 4นี่คือต่อเดือนตอนนี้นะครับผมปั้นช่องขึ้นมาใหม่นะครับเป็นช่อง WeFi Thailand ทำเสร็จเมื่อกี้เลยเป่าบ้านวิดีโอเสร็จหมดแล้วสตันเพลมเพลิกครบหมดแล้วครับ ในช่องนี้นะครับมันจะเป็นช่องที่มี Search Engine ซึ่งผมทำไว้พร้อมหมดแล้วเลยผมให้ดูนะครับ อย่างเช่นวิดีโออาซับวิดีโอนั่นแล้วกันนะครับ นี่ก็ได้ครับ ไม่ได้ทำเพลย์เลยนะผมทำพร้อมวาง Search Engine หมดเลยนะครับ keyword มีหมดนะครับเพราะผมต้องการที่จะปั้นในช่องนี้ช่อง WeFi Thailand เนี่ยนะครับเป็นช่องที่ทุกคนหาใน YouTube แล้วขึ้นเป็นอันดับหนึ่งผมไปทำในช่องนี้เป็นช่องสำหรับคน10คนนะครับที่จะได้เอาลิงก์มาวางในวิดีโอแล้วเนี่ยโปรเจกต์นี้นะครับกิจกรรมนี้นะครับผมรับแค่10คนเท่านั้น10ท่านเท่านั้นจำกัดจบแล้วจบเลยหมดแล้วหมดเลยนะครับผมจะปั้นช่องเนี้ยนะครับที่ผมคาดการณ์ไว้นะครับตอนนี้เดือนที่7นะครับก็อีก5เดือนนะครับภายในสิ้นปีนี้ผมคิดว่าต้องมียอด subscribe เนี่ยระดับ 3,000 คนแน่นอนนะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำช่อง YouTube มาคนที่ร่วมโปรเจกต์นี้คุณจะได้อะไรนะครับ อย่างเช่น โยเนี่ยนะครับคุณเห็นลิงก์ตรงนี้ไหมครับลิงก์ตรงนี้ไม่ใช่ลิงก์ผมนะเข้าไปดูนะครับ ลงท้ายด้วย ZE5 นะครับถ้าลิงก์ผมเนี่ยมันจะเป็นช่อง NPBK ลิงก์ผมมันจะเป็นลิงก์นี้ ลิงก์ผมจะลงท้ายด้วย KR8 ทีนี้วิดีโอทุกวิดีโอใน WeFi Thailand เนี่ยนะครับผมจะแปะลิงก์คุณให้นะครับทุกวิดีโอเลย3วัน ผมมี10คนใช่ไหมครับ10ท่านวนกันคนละ3วันแบ่งกันคนละ3วันนะครับไปเรื่อยๆนะครับวนลูป3วัน3วันเลยไปเรื่อยครับหรือว่าเดือนหนึ่งอ่ะคุณจะได้วันลิงก์อย่างเนี้ย3วันอาจจะได้คนมาสมัครโตตรงๆนะครับเป็นนำตรงใช่ไหมวันละ2-3คนหรือว่าไม่รู้ว่าอนาคตอาจจะเป็นว่า10คนก็เป็นได้ทีนี้มาดูเงื่อนไขครับเงื่อนไขก็คือว่าสำหรับคนที่จะลงทุนอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่จะเสีย ICO อยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ลงขั้นต่ำ 3,000 USDT เท่านั้นนะครับและจะต้องเป็นคนที่สมัครผ่านลิงก์ของผมตรงๆนะลิงก์ของ NFTBK นะครับหมายถึงว่าสมัครผ่านลิงก์ที่ผมวางในช่อง NFTBK เนี่ย ลิงก์ที่ลงท้ายด้วย KR8 เนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณสมัครผ่านลิงก์นี้นะครับคุณก็มีสิทธิ์ละหนึ่งสองนะครับคุณซื้อ ICO เลยครับ 3,000 USDT คุณได้สิทธิ์เอาลิงก์ตัวเองมาวางในนี้นะครับเอาลิงก์คุณมาในช่อง WeFi Thailand นะครับตลอดไปครับดีกว่าไหมครับเรามีแผนที่เราจะซื้อ ICO 3,000 ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับอันนี้คุณได้ประโยชน์เพิ่มเติมอีกก่อนที่เพื่อนๆจะซื้อ ICO เนี่ยนะครับให้คุณทักมาหาผมก่อนนะครับมาเช็คก่อนว่าคุณอยู่ในทีมผมไหมนะครับสมัครผ่าน direct ตรงผมไหมนะครับณตอนนี้ผมอัดวิดีโอนะครับมีคนมาแล้ว2ที่นั่งนะเหลืออีก8ท่านนะครับอีกเรื่องนี้นะครับใครที่ลงไปแล้วล่ะ500 พันเนี่ยคุณก็เพิ่มให้มันถึง 3,000 ได้เลย เดี๋ยวผมพาไปดูว่าบัญชีของผมเนี่ยบัญชี Affiliate WeFi ผมเนี่ยนะครับเป็นยังไงจากการที่ผมวางลิงก์ของผมเนี่ยไว้ในช่อง NPBK นะผ่านมา1เดือนนะครับตอนนี้มีคนสมัครเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ104ท่านนะครับ สร้างรายได้ไปแล้วนะครับ202.60 USDT นะครับมีเพื่อนๆนะครับซื้อ ICO รวมมาทั้งหมดเลยนะครับในทีมเนี่ย23,106 USDT ผมบอกนะครับว่าวิดีโอ YouTube นะครับมีประสิทธิภาพสูงมากๆก็ต้องขอบคุณนะครับเพื่อนทุกท่านนะครับที่สมัครผ่านลิงก์ผมอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะครับ ย้ำนะว่ารับจำกัดแค่10ท่านนะครับใครสนใจก็ทักไลน์มาผมได้เลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนนะครับช่วยกด subscribe กดติดตามช่อง YouTube ของเราไปด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ผมขอจบไปแค่นี้ก่อนกันนะครับสวัสดีครับ